มาครับเวลาเดินแล้วครับ1 ชั่วโมง กับรุ่น X1 ครับอวตารแคระ ระบบเครื่องยนต์ 450 ซีซี โอ้ด้านหลังนี่เสียงกระหึ่มมาเลย มันเหมือนไม่ได้แคระเหมือนชื่อเลยครับ
อ่ะ เอาละครับและรุ่นนี้ครับจะเป็นการแข่งขันในระยะทาง
ครับ
1,000 เมตร ครั้งแรกของเมืองไทย
เอาล่ะ เอาแล้ว
นะครับกับเวฟอวตารแคละ 450 ซีครับกับจัดรายการจัดดับประเทศไทยครับ8เซียนประเทศไทยในรุ่นนี้กับ NGO Racing Thailand ในปี 2525 นะครับ
ครับ
และนี่คือแชมป์แรกของเมืองไทยครับ
โอ้โหลั่นมากนะด้านหลัง
โคตรเล้าอ่ะพี่จิมมี่
นั่นน่ะสิ
โอ้โห หนักแน่นแน่นทุกคัน เอาละครับแล้วเปิดหัวมาเลยครับหมายเลข20ครับท้ายเบียร์สิงห์หมิง8ริ้วอยู่8ริ้วอภิญาตฟาร์ม
อะไรนะ
อาร์ตออโต้ช็อปยูเจแปน
อะไรนะ
ยูญี่ปุ่น
<laughs> อ๋ออยู่ญี่ปุ่นไม่ใช่อยู่แปดเลี้ยว
ยูญี่ปุ่น แล้วก็สอตอปูติ้ง สมหวัง แทร็ก B เนี่ยไปทางด้านหมายเลข5
คราวหน้าช่วยเอาเราไปอยู่ในห้องเก็บเสียงหน่อย
ได้เลยครับ
ตอนนี้พูดไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลย
เอาละครับและนี่คือ2คันแรกที่จะตั้งเวลาในรุ่นนี้ครับกับสถิติ เมืองไทยในระยะทาง402 เมตร
หมายเลข5ไม่มีรายละเอียด หมายเลข20หมิงแปดเลี้ยว แปดเลี้ยวเลยว่ะไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
หมายเลข5เนี่ยเป็นจ้าตื่นสาย
หมิงแปดเลี้ยว เสียอยู่ ญี่ปุ่นสตปูซิ่งสมหวัง โอ้ หมายเลข5ครับ
เอาละครับในรันนี้ครับท้ายเบียร์สิงห์หมิง8เลี้ยวอยู่8เลี้ยวอภิชาติฟาร์มสมหวังต่อปูติ้งมาดูเวลาที่402 เมตร10หรือ9 10.372 ครับอันดับหนึ่งอย่างไม่เป็นทางการ เสียงโคตรดังเลยวะพี่
ไม่ได้ยินเสียงตัวเองอ่ะ
เสียงอยู่ใสเสียง
พูด อะไรไปก็ไม่รู้เมื่อกี้ <laughs> Track B ครับหมายเลข18อดิศักดิ์จันนาราย
เหลือเชื่อ
ซาร่าบ้านสวน SRBS โกนิว 14,000
โอ้ มาดูรันนี้ครับซาร่าบ้านสวน อดิศักดิ์จากนาราย ในล่องน้ำต้ม
เร็วกว่า 10.372 หรือเปล่า
ถ้าเร็วกว่าขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งครับ แล้วก็ 10.732 โอ้โหทำไมเสียงมันดังขนาดนี้วะเนี่ย เขาเปิดประตูหรือเปล่าวะเนี่ย
รถเยอะรถเยอะ
เอ็มเขาเปิดประตูปะวะ
ตู้เปิดอยู่ป่ะ
ประตูเปิดอยู่เหรอ
โอ้โห
โอ้โหโคตรดังเลยไม่ได้ยินอะไรเลย โอ้โห เขาได้เปิดลำโพงไหมเนี่ยพี่จิมมี่ นี่ปิดแล้วเหรอโอ้โห อ้าว มาดูกันครับ ใน track A ครับเป็นหมายเลข17ครับธีรศักดิ์สังเจริญเอ็มซิ่งสุพรรณบุรีครับตอง1คลัสซิ่งดิวสุพรรณ H2 และ track B
หมายเลข2
track B เป็นหมายเลข2 ครับฟิล์มเมืองลิงครับช่างเต้
2 ครับ
KDR เลโก้76ช็อป SMK TWD ครับทิ้งวัดด่านท่อตูดหนูลำลูกกา เป็นบรรยากาศที่โคตรละวุ่นวาย
นะ
มาดูคู่นี้ครับ track A ครับเอ็มซิงโอ้ลื่นครับมา track B ฟิล์มเมืองลิงเต้ KDR ครับมีเวลาแน่นอนถ้าออกไปแบบนี้ 1.602 10.2 ได้ไหมสำหรับเต้ KDR เลโก้76ช็อป
อ้าวยืนยังไม่ใช่ครับ
10.5 เลยครับ ยืน 2ครับพี่
2 ครับ
อันดับหนึ่งครับยังคงเป็นของไทยเวสิงห์หมิง8ริ้วยูญี่ปุ่นครับ
ครับผม
10.372 โคตรวุ่นวายเลยพี่
ติดคอ
track B ครับเป็นทางด้านหมายเลข8ครับแบงค์ธงชัย GT Speed ครับช่างแจ็คอ่างทอง track A มองไม่เห็น เอาละครับมาดูครับโอ้โหยกล้อหมดเกียร์เลยครับแบงค์บุญห่อ มาดู track A ครับหมายเลข3ครับ อ้ำบางพีลงกึงเจปราจีน SK ตั้มบางพีเวลา 10.636 ครับ
โอ้ยังไม่มีใครสามารถที่จะลง
โอ้โห พี่ และ
เอาหมิงลงได้
ในทางด้าน track B ครับพี่จิมมี่
ครับ
น่าจะเป็น Yamaha Exciter คันเดียวในรายการครับ
โอ้โหเอา
ของเพื่อนบ้านหรือเปล่าน่าจะเป็นของเพื่อนบ้านครับ Made in Malaysia น่าจะเป็นหมายเลข10ครับ ES Moto
ว้าว่า
วาวาน
ESR Motors
Track A เนี่ยเป็นทางด้านหมายเลข35ครับอาร์ม ระยองครับช่างบอลช่างนนท์ มาดูเพื่อนบ้านเราครับ450 cc ครับ Exciter ESR Motor
โอ้เร็วอยู่นะเร็วอยู่นะ 6 10.613 โอ้17.101 ครับ แทร็ก A หมายเลข21หมิง8ริ้วเสียยูสตปูซิ่งสมหวังครับ แทร็ก B หมายเลข6ป๋องแปง โรงกลึงช่างต้าพิษณุโลกสจ เชฟพิษณุโลกครับ
ไม่ดีครับทางด้าน track B ครับ หมายเลข6ครับสจเซฟพิษณุโลกครับแต่เรามาดูใน track A ครับอีกหนึ่งคันครับท้ายเบียร์สิงห์หมิง8ริ้วยู8ริ้วอภิชาติฟาร์มยูญี่ปุ่น
<laughs> เสียอยู่ญี่ปุ่น
มา เสียยูอยู่ญี่ปุ่น <laughs> เอาละครับ
<laughs>
10.2 แล้วไหมสำหรับหมิง8ริ้ว นี่ครับ 10.234
แหมตอนนี้หมิง8ริ้วเอา